สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการกดเข้างานของพี่ๆไรเดอร์สถานะต่างๆที่ต้องรู้นะครับ และผลที่จะตามมาจากการขาดงานของพี่ๆไรเดอร์ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยครับ 1นะครับสถานะเริ่มในไม่ช้า โดยสถานะนี้นะครับจะแสดงก่อนถึงเวลาทำงานจริง 30 นาที โดยในเมนูนี้จะแสดงรายละเอียดของเวลาเข้างาน เวลาเลิกงาน และพื้นที่ในการเริ่มงานนะครับ หากพี่ๆไรเดอร์ต้องการดูพื้นที่สำหรับกดเริ่มงานนะครับ ให้กดไปที่หมวดแผนที่ ในหน้านี้นะครับจะแสดงพื้นที่สีฟ้าสำหรับกดเข้างาน โดยพี่ๆไรเดอร์ต้องพาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดนั้นๆ เพื่อเตรียมรอสำหรับการกดเข้างานนะครับ ในการกดเข้างานนะครับ ให้พี่ๆทำตามวิธีดังนี้นะครับ กดไปที่ปุ่มเริ่มต้นเพื่อทำการกดเข้างาน หน้าแอปจะแสดงการเลือกอุปกรณ์ โดยให้ไรเดอร์เลือกชนิดพาหนะเป็น motorbike และชนิดของกระเป๋าให้เลือกเป็น Standard Box และเลือกฉันตกลงยินยอม นโยบายความเป็นส่วนตัวของ Road Runner คลิกที่ปุ่มเริ่มต้นเพื่อเริ่มงานได้เลยครับ หลังจากกดปุ่มเริ่มต้นแล้วนะครับ สถานะด้านบนจะเปลี่ยนเป็นคำว่าพร้อม หรือกำลังทำงาน เพียงเท่านี้พี่ๆไรเดอร์ก็สามารถรอรับออเดอร์ได้แล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูกันที่สถานะล่าช้านะครับ โดยสถานะนี้จะเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลาทำงานแล้วพี่ไรเดอร์ยังไม่กดเริ่มงานนะครับ สถานะนี้จะหายไปก็ต่อเมื่อพี่ไรเดอร์กดเข้างานตามปกติครับ ข้อควรระวังนะครับ หากหน้าแอปแสดงสถานะล่าช้า ให้พี่ๆไรเดอร์รีบกดเข้างานโดยเร็วที่สุดนะครับ เพราะสถานะนี้ส่งผลต่อการคำนวณคะแนนแบตและคะแนนแบตมีผลต่อค่ารอบของพี่ไรเดอร์ครับ ในขณะทำงานหากพี่ๆไรเดอร์ต้องการขอพัก ให้กดไปที่ปุ่มขอพัก และเลือกเวลาที่ต้องการจะพักได้เลยครับ เมื่อกดขอพักเรียบร้อยแล้วนะครับ สถานะจะเปลี่ยนเป็นเวลาพัก และเมื่อครบเวลาที่กำหนดแล้ว สถานะดังกล่าวจะเปลี่ยนกลับมาเป็นกำลังทำงาน พี่ๆไรเดอร์สามารถกลับไปวิ่งงานได้ตามปกติเลยนะครับ ข้อควรระวังในการขอพักนะครับ ในการขอพักจะมีผลต่อการคำนวณคะแนนแบตพี่ไรเดอร์ควรระมัดระวังในการกดขอพักนะครับ การขาดงานคือการที่พี่ไรเดอร์ไม่สามารถไปทำงานตามตารางที่เลือกไว้ ซึ่งจะส่งผลต่อการคำนวณแบตเป็นอย่างมาก ให้ระวังในข้อนี้ด้วยนะครับ พี่ๆไรเดอร์ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานะต่างๆในแอป Road Runner เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากดูคลิปวิดีโอนี้จบ พี่ๆสามารถเริ่มงานได้เลยนะครับ